สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ วันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางการเลือกซื้อ เลือกหารถเก๋งในงบประมาณ 100,000 บาท แนะนำรุ่นที่ควรใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุด เพื่อให้คุ้มค่ากับเงินที่ต้องจ่ายไป งบเท่านี้เหลือรถมือสองจะจบได้หรือไม่ บทความนี้อาจจะหาคำตอบให้คุณได้ บทความนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อาจจะมีรายละเอียดบางอย่างที่คลาดเคลื่อนไปบ้าง ก็โปรดใช้วิจารณญาณ เน้นแนะนำเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่มีงบจำกัด ต้องการรถเพื่อใช้งานแบบคุ้มๆ อาจจะกำลังตั้งตัว เก็บเงิน แต่มีความจำเป็นต้องใช้รถ เป็นเงินก้อนสำคัญที่ไม่อยากจะตัดสินใจผิดพลาด แนวทางการซื้อรถมือสองสำหรับงบประมาณประมาณนี้ มีหลายแนวทางให้เลือกครับ เช่น แนวทางที่ 1 หารถราคา 5-7 หมื่นมาปั้น หารถในราคาประมาณ 5-6 หมื่นบาท ที่สภาพตัวถังยังดี สีดูได้ เน้นรุ่นที่ตลาดนิยม มีอะไหล่เยอะ ซึ่งตามในท้องตลาดต้องยอมรับว่ามีแค่ 2 รุ่นเด่นๆ คือ Honda Civic EF หรือเตารีด และ Toyota Corolla AE 92 หรือโดเรมอน และ AE 101 หรือ 3 ห่วง การเล่นรถให้คุ้มค่านั้น เรื่องความชอบให้ตัดทิ้งไปเลย ต้องมองประโยชน์และความคุ้มค่าอย่างเดียวครับ โดยเฉพาะฝั่ง Toyota จะมีเครื่องให้เลือกเยอะมาก ในงบ 100,000 บาท หากจับคันที่ติดแก๊สมาแล้ว ก็จัดการหาเครื่องที่ใช้งานกับแก๊สได้ดีลงไปแทน ปรับปรุงอุปกรณ์อื่น ๆ ที่จำเป็น ทั้งหมดในงบ 100,000 บาท ก็ได้รถดีไว้ใช้งานได้อีกนานแน่นอน แนวทางที่ 2 หารถราคา 7-9 หมื่นมาปรับปรุง แนวทางนี้จะได้รถใหม่กว่า แต่การเลือกนั้นต้องพิจารณาอย่างละเอียด คำนวณค่าใช้จ่ายอย่างละเอียดพอสมควร พลาดไม่ได้ ไม่เช่นนั้นจะเกินงบประมาณ มีคำแนะนำง่ายๆก็คือ ให้ดูว่าสนใจรถรุ่นไหน จากนั้นก็หาข้อมูลการซ่อมบำรุงตามนี้ครับ 1. สภาพภายนอก ไม่มีแผล หรือมีแต่ห้ามเป็นแผลใหญ่ ไฟหน้าไฟท้ายไม่แตก สียังดูได้ รวมๆแล้วไม่เก็บสีก็ไม่น่าเกลียด เพราะตรงนี้มีค่าใช้จ่ายหลักพันต่อหนึ่งแผล หรือทั้งคันก็เป็นหมื่นนะครับ 2. ยางไม่เก่าเกินไป ดอกยางยังใช้ได้ เอาเล็บจิกแล้วไม่แข็งเกินไป เพราะถ้าแข็งจิกไม่เข้า แม้จะเป็นปีใหม่ๆก็ไม่เกาะถนน เพราะยางไม่ดีแล้ว ต้องรู้ว่ารถคันที่เราเล็งอยู่นั้นใช้กระทะล้อขนาดเท่าไหร่ จะได้หาราคายางล่วงหน้า สรุปว่ายางต้องใช้ได้ ไม่ต้องเปลี่ยน ประหยัดไปประมาณเกือบหมื่นเลยครับ 3. แบตเตอรี่ ถามเจ้าของรถว่าใช้มาแล้วกี่ปี หากเกิน 2 ปีกำเงิน 2-3,000 บาทรอไว้ได้เลย 4. แอร์ ตรวจสอบระดับความเย็น ความฉ่ำ หากแต่เจ้าของเติมน้ำยาก่อนจะขาย ก็คงจะตรวจสอบยาก ถามคำเดียวน่าจะเอาคำตอบมาตีความได้ครับ เช่น เติมน้ำยาแอร์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ก็น่าจะพอตีความได้ว่า ระบบแอร์เป็นอย่างไรบ้าง แต่หากมีรั่ว ซึม ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายประมาณ 3-5,000 บาท เล่นคอมบิวนะครับ สรุปว่าเลี่ยงครับ หากคลุมเครือ 5. เปิดดูห้องเครื่องบ้าง หากเครื่องยนต์ไม่ติดแก๊สเลย ก็สอบถามเรื่องน้ำมันที่ใช้ เป็นโซฮอล์ 91 หรือ 95 หรืออะไรดีกว่ากัน เนื่องจากรุ่นเก่าขนาดนี้ไม่ได้ทำเครื่องให้รองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ 91 หรือ 95 จำเป็นต้องเตรียมงบไว้จัดการกับพวกกรองน้ำมันเบนซิน ท่อยางท่อน้ำมัน สายน้ำมัน ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายไม่มาก หาข้อมูลราคากรองน้ำมันเบนซิน สายน้ำมัน และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องที่จะมีผลกับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ 91 หรือ 95 ปัญหาใหญ่ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ 6. หากเป็นรถติดแก๊ส ให้ตรวจสอบว่ายังใช้ได้ทั้งสองระบบหรือไม่ ใช้ได้ทั้งน้ำมันทั้งแก๊ส เคยจัดการกับการตั้งวาล์วหรือไม่ หากไม่ก็ต้องถอย เพราะนั่นหมายถึงมีค่าใช้จ่ายรออยู่แล้วครับ 7. ดูห้องเครื่อง หาไฟฉายส่องดูสายพาน แตกหรือยัง สายพาน timing ตรวจสอบได้หรือไม่ ว่าเคยเปลี่ยนหรือยัง หากยังค้นหาข้อมูลราคาค่าใช้จ่ายได้เลยครับ 8. ดูเครื่องยนต์ สภาพต้องแห้ง ไม่มีน้ำมันอะไรเยิ้มซึมหรือหยดที่พื้น รายการที่ต้องทำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตรงนี้จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง กรองอากาศ น้ำมันเกียร์ 9. ดูยางหุ้มเพลาขับ ต้องแห้ง หากรั่วสังเกตไม่ยาก จะมีขี้ฝุ่นขี้ดิน เพราะข้างในจะเป็นจาระบี และดูโดยรวมอาจจะมีคราบจาระบีโดยรอบ เพราะการหมุนจะฉีดจาระบีออกไปโดยรอบ ยางแท่นเครื่องมีฉีกขาดหรือไม่ ต้องสังเกตตอนดับเครื่องยนต์ หากดับแล้วสั่นหรือสะบัดทั้งคัน นั่นคืออาการยางแท่นเครื่องฉีกขาด ให้หาข้อมูลการซ่อมในส่วนนี้จาก Google ก่อนจะไปดูรถเป้าหมายนะครับ 10. ดูหม้อน้ำ โดยรอบต้องไม่มีคราบสนิม ซึ่งจะบ่งบอกว่ารั่วซึม คอยร้อนของแอร์ที่อยู่ใกล้ๆก็เช่นกัน หม้อน้ำยังมีวาล์วน้ำอีกตัว ที่มีค่าใช้จ่ายประมาณ 1,500 บาท หากเสียก็ต้องเปลี่ยน เอาแค่10รายการนี้ก็พอครับ เกินกว่านั้นเดี๋ยวจะพานไม่อยากจะเล่นรถ แนวทางที่2นี้ เน้นเช่นเดิมนะครับ เล่นรถตลาดเท่านั้น เวลาเสียอะไหล่หาง่าย ซ่อมที่ไหนก็ได้ สนใจรถรุ่นไหน หาข้อมูลไว้เลยครับ เพราะรายการต่อไปนี้จะต้องมีมาเยือนไม่วันใดก็วันหนึ่ง 1. ค่าทำสีทั้งคัน หรือเก็บสีแผลละกี่พันบาท 2. เปลี่ยนเครื่องยนต์ต้องรุ่นไหนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ 3. ยางดูราคาไว้ได้เลยครับ 4. ผ้าเบรก การอัดโช้คใหม่คิดคู่ละกี่บาท 5. แบตเตอรี่ราคาลูกละกี่บาท 6. อุปกรณ์เกี่ยวกับระบบแอร์ เติมน้ำยาแอร์ครั้งละกี่บาท ราคาคอมเพรสเซอร์แอร์ และอุปกรณ์อื่นทั้งระบบ 7. ห้องเครื่อง ดูราคาหัวเทียน ราคาสายพานหน้าเครื่อง สายพาน timing การตั้งวาล์ว ระบบน้ำมันกรองเบนซินของรุ่นนั้นกี่บาท ดูราคาท่อยาง สายน้ำมัน 8. กรณีเป็นรถติดแก๊ส ต้องดูคอยหัวเทียน หากมีปัญหาระบบแก๊สจะรวน ดูไดชาร์จ หาข้อมูลราคาไว้ได้เลยครับ 10. ดูราคาพวกยางหุ้มเพลาขับ ยางแท่นเครื่อง 11. ดูท่อไอเสีย ท่อแตกหรือไม่ มีเสียงดังผิดปกติ มีผุตามท่อหรือไม่ หาข้อมูลค่าซ่อมไว้ได้เลยครับ 12. หาข้อมูลราคาวาล์วน้ำของรถรุ่นนั้น เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับ ชิ้นส่วนอื่นๆ ก็หาข้อมูลราคาอุปกรณ์ ค่าแรงซ่อมจาก Google หามาให้ครบ แล้วค่อยไปเลือกรถที่ต้องการ เลือกให้ละเอียดเหมือนไปจ่ายตลาด ถ้าทำได้ตามนี้ก็จะได้รถที่ดีแน่นอน หรือพอจะประมาณค่าซ่อมบำรุงได้ การใช้งานไปสัก 3-4 ปี มีค่าใช้จ่ายตามมาแน่นอน แต่ตอนนั้นเราคงมีเงินเก็บมาใช้จ่ายตรงนี้ได้ หรืออาจจะสามารถเปลี่ยนรถไปเลย ให้คนที่ซื้อไปรับช่วงต่อในการซ่อมแทนครับ ทางเลือกอื่นในการใช้รถให้คุ้ม นอกจากรถเก๋งแล้ว หากต้องการในแง่ความคุ้มค่า ก็ต้องไปเล่นรถมือสองปิกอัพแทนครับ ฝั่งยี่ห้ออีซูซุมี 2-3 รุ่นที่อยู่ในงบประมาณ 100,000 บาท ซึ่งจะใช้งานได้สบายใจกว่า ซ่อมแล้วจบ ไม่ปวดหัวกับการติดแก๊ส หรือใช้น้ำมันโซฮอล์ที่สร้างปัญหาให้กับชิ้นส่วนที่เป็นยาง และราคาน้ำมันที่สูงกว่า ในอนาคตราคาก็ไม่ตกไปมากนัก หากสภาพสวยๆ ราคาทรงๆที่ 80,000 ถึงแสนต้นๆครับก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ